สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนมื้อนี้กลับมาพ้ออีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับรถไถนาเดินตาม ดัดแปลงมาเป็นรถไถนานั่งขับ โดย ช่าง ผู้มีประสบการณ์ครับ ตอนนี้เป็นขั้นที่สองแล้วครับนี่ ขั้นแรกเพื่อนได้จำหน่ายไปแล้ว ตอนนี้ขั้นที่สองตอนนี้ก็ ว่ามีการจองไว้แล้วครับนี่ เอามาพ้อครับเจ้าของเพื่อนครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยนะครับ <laughs> ครับ เมื่อนี้ครับผมมีรถไถครับมีคันนี้คันที่สองนี่ละ แต่ว่าเขาจองไว้นั่นละแต่ว่าราคาเขาจองไว้คือแต่โครงมัน คือโครงมันกับ
แต่โค้งมาเนาะ
เออ 50,000 57,000 57,000เครื่องบ่เอา
57,000 เครื่องบ่เอาครบชุดไปเลยเนาะนี่เนาะ
เอาเครื่องมันใส่ ครบชุดเลยครบชุดเลยทั้งชุดเลย
ได้พัน
ไปพันหน้าพันหลัง
ไอหัวหมูได้นำบ่มีบ่หรือว่าได้แค่นี้
หัวหมู บ่ทันได้แก้ไข
อ๋อ
หัวหมูบ่ทันแล้ว อันนี้พันหน้าพันหลังไปก่อน
หน้าพันหลังเนาะ
ครับ ที่นี่ งบประมาณเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็งบประมาณก็ตกไปประมาณ40,000กว่า
อ๋อ40,000 กว่า
40,000 กว่า40,000กว่า มันจะแพงกับพวกไฮดรอลิกมัน แพงหมู่นี่
อืม
<laughs> ราคาสูง แต่พวกหมู่นี่มันก็ เป็นเหล็ก คือเป็นกิโลกิโลละ70 บาท
กิโล70 บาทเนาะ
แต่ก่อน60เดี๋ยวนี้มัน70 บาท
<laughs> ราคาเล็กขึ้นคัก
คือราคาเหล็ก <laughs> ราคาก็เลยสูงไปซ้ำพวกล้อพวกบูทหยังต่างๆก็เปลี่ยนใหม่หมดบ่คือตกกันก่อนกันก่อนบ่มีบูทได้กัน
อืม
คันหน้าบ่มีบูทใส่น็อตธรรมดา
อ่า นี่
เนี่ย ครับ
นะครับพี่น้อง
เปลี่ยนใหม่หมด ทีนี้ก็มานี่หลายอย่างก่อนนี่โครงตัวนี้บ่ทันมี โครงตัวนี้บ่ได้ใส่แต่ว่าตัวนี้มาใส่ใหม่ใส่กระจกเรียบร้อย
ตัวนี้เสริมขึ้นมา อืม
ใส่กระจกเรียบร้อย เฮ็ดตัวใหม่ขึ้นมา รูปแบบใหม่ ครับถ้าพี่น้องสนใจก็สอบถามมาได้นะครับเด้อช่างวิจิตร เมืองบูน
อ่า เบอร์โทรครับ
โทรศัพท์ก็087 254 9675
อืม
ครับครับ เบอร์เก่าเบอร์เดียว
น่า
<laughs> เบอร์เก่าเบอร์เดียวโอ้ยเบอร์อื่น ครับ ครับพี่น้องสนใจก็อยาก หัวราคา ดัดแปลงกับราคาขายเนี่ยมันเป็นยังไงกับพี่น้องโทรสอบถามได้ครับ
อ่า
ครับราคาหลายปานใดน้อยปานใด เอาโทรสอบถามไปเลย
ตัวนี้ก็แม่นไอ้พี่น้องต้องการซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างนี่รับบ่นี่
เขาซื้อรับอยู่
พี่น้องซื้ออุปกรณ์มาให้เฮ็ดนี่
ให้เฮ็ดรับ รับทุกอย่าง
ตัวนี้ก็โทรมาสอบถามราคาเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
ราคามันขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับงานผู้เฮ็ด
ความยากง่ายของรถคือกัน
เออเอาเลย
เออ แต่ว่าก็บ่น่าเกินหลักสองดอกเนาะ
บ่ถึงแล้วประมาณนั้นละ ประมาณนั้นละ แต่มันจะแพงอยู่จุดเดียว ตรงนั้นก็พอหาได้ ตกไป 40,000 กว่า 40,000 กว่าคือเขา
มันยากคือโตโครงรถนี่ล่ะพี่น้องตอนนี้หายากอีหลี
หายาก
รถมือสองเขาก็ขายเป็นเศษเหล็กกันเบิดแล้ว อันผู้ใดมีอยู่นี่ถือว่าโชคดีอะอยากได้นั่งขับนี่
ครับครับครับ เออ
ตอนนี้กำลังสิให้ฟังเสียงรถ เดี๋ยวขับแล่นไปแล่นมาให้เบิ่ง ขับแล่นไปแล่นมาเลย เออขับแล่นขับแล่น นี่แหละครับพี่น้อง ช่างบ้านเฮา เก็บสะสมประสบการณ์มา จับนั่นจับนี่มาใส่ผสมปนเปกันกลายมาเป็นรถคันหนึ่งครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ลองโทรมาสอบถามมันนะครับเด้อ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้อีกเทื่อหนึ่งอยู่ในใต้คลิป สนใจก็โทรมาสอบถามกัน เอาแต่ค่าแรงก็ได้ครับ ตอนนี้รถคันนี้เพิ่นมีคนจองแล้วครับเขาสิมารับวันที่ 11นี่ครับ ราคาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว วันที่ 11 กุมภาครับ อ๋อ วันที่ 15 กุมภาครับเขาจะมารับ ครับ
ครับ
ตอนนี้เขาจะมารับมื้อใดนะคันนี้
อันนี้เขาเซ็ตมาวันที่15
15เนาะ15 กุมภา65เนาะ
เอออีกบ่กี่มื้ออาทิตย์หนึง
อ่า
เขาจะมารับวันที่15
พี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับ ตามใต้คลิป เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิป ครับมื้อนี้
โทรสอบถามได้ครับ
ครับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ